โหตุเตชยมังคลังชยันนังนันทิวัฒโนเอวังภวังวิชยปันลังเกสีเสปะภวิโภคะเมอภิเส
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
น้ำท่วมไปถึงสองที่ที่วัดนี้ แก่หรือว่าเป็นห้องวัดสวนอ้อยหรือว่าวัดสัน ที่เข้าไป ใช้ใช้เป็นบ้านบ้าน บ้านไทยก็
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดสวนอ้อยของเมียนมากันแล้วนะคะค่ะ
วัดสวนอ้อยนะคะ คือวัดที่อยู่ฝั่งประเทศพม่า เมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง แต่ปัจจุบันถูกพม่าและไทยใหญ่กลืนไปหมดแล้ว เดินลงจากสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่หนึ่งไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร เราก็จะเจออยู่ซ้ายมือ แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักวัดเจดีย์ทองค่ะ
แล้ววันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับวัดนี้กันนะคะวัดสวนอ้อยค่ะมากันเลย
วันนี้พระอาจารย์จะซักซ้อมเนื่องจากว่าเรามาคณะ ต่างหลายวัด อย่าเมื่อมาถึงวันนี้แล้ว อย่าคิดว่าของฉันของดิฉัน มาแดกมาให้ชาวพุทธพม่า เพราะท่านเจ้าว่าบอกว่าอยู่ลำบากมาก น้ำก็ท่วม ระเบิดก็ลง อาตมาอยู่กรุงเทพสุขสบาย แต่อาตมาก็คิดถึงท่านนะ สงสารพระพม่าเขาอยู่กันยังไง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ มิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สีลังวิโสทะเย
เพื่อให้เราผ่านได้ง่าย ฝั่งนี้ง่ายทันที สวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาด้วยกัน อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอัญชลีกรณีสาติ พาหุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ สังฆทานกับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 ถือว่าถวายเสร็จแล้ว
อ่ะ เชิญถวาย อ่าผู้ชาย
โยมพนมมือเอาไว้ก็ดีลูกอนุโมทนาบุญ
โยมผู้ชาย ผู้ชาย
ถือว่าเราได้ร่วมถวายด้วยกัน
ได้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 ถวายได้นะ
นะครับ ได้แล้ว สาธุ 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 อาถวายกันได้ สาธุ สาธุ
ตั้งนะโมตัสสะสามจบพร้อมกันแล้วค่อยว่าพร้อมกันเป็นคาถาเบิกบุญ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธังธัมมังสังฆัง และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้าณกาลบัดนี้
ที่ก่อนๆนั้นบ่มีบันทึกไว้ แต่ว่าวัดนี้สร้างมา สี่ถึงห้าสิบปี บ่ต่ำกว่านั้นอาจจะเป็นร้อยปีก็ได้ เพราะว่าวัดแห่งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับที่จะเป็นตัวอำเภอเมียวดีขึ้นมา ก่อนที่เมียวดีนี้จะเป็นอำเภอตำบล วัดแห่งนี้ได้เกิดขึ้นมาก่อน จริงๆแล้วประวัติความเป็นมาของเมียวดีนี้ก็คือเหมือนกับประวัติของเจดีย์ทอง หรือว่าเจดีย์ไร้เงา เขาเรียกว่าเจดีย์ซุยไม่หมุนซุยไม่หมุน เพราะว่าตามประวัติ สร้างเจดีย์เสร็จแล้ววัดแห่งนี้ถึงได้เกิดขึ้นมา เพราะอย่างถึงได้ฮ้องว่าวัดสวนอ้อย เพราะว่าสมัยก่อนนี้หลังวัดนี้เป็นป่าอ้อย แต่แต่แล้ววัดแห่งนี้สร้างบนกำแพงเมือง กำแพงเมืองแห่งที่หนึ่ง ส่วนแห่งที่สองนั้นอยู่ตรงตลาดไม้ มีหลักฐานอยู่เป็นอิฐมอน ก้อนอิฐมอนขนาดประมาณศอกหนึ่งเนาะ เป็นบนกำแพงเมือง ตรงหน้าตรงที่ว่าสร้างเจดีย์นั้นเป็นป่าช้าเก่า ศาลาหลังนี้ครึ่งหนึ่ง หายไป มีอยู่ปีหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสามสิบ น้ำท่วมจนถึงพระ พระองค์นี้เหลือแค่หัว ก็ลองคำนวณดู พระองค์นี้พระพุทธรูปองค์นี้ ก็อยู่ตามอัตภาพ ก็คือมีอย่างกระถางกันไป ก็คือ ก็ถือว่าคณะศรัทธาญาติโยมชุดนี้เป็นชุดแรก ในระยะเวลาห้าปี ตอนโควิดหลังจากโควิดมา ว่ามีคณะศรัทธาชาวล้านนาเลย แล้ววัดแห่งนี้มันก็จะได้เป็นวัดที่ว่าใหญ่โต เนาะบ่มีบ่มีสถานที่ว่าจะน่าน่าท่องเที่ยวน่าอย่างสักอย่างแต่มีพระเขาอยู่ พูดภาษาไทยบ่ค่อยแข็งแรงเนาะส่วนมากจะอู้กับไทยทั้ง ก็เลยคณะศรัทธาบางท่านอาจจะฟังบ่รู้เรื่อง เนาะอาจจะฟังจะบ่รู้เรื่องที่อยู่ก็มีบ่บ่รู้ก็มีแต่อย่างใด ถ้าทางวัด รับต้อนอะไรอย่างตกขาดไปก็ขอสุมาอภัยด้วยเพราะว่าเพิ่นท่วมน้ำท่วมไปสองคนแทบบ่เหลืออย่างสักอย่าง หมดเลย แต่ก็พยายามที่ว่า ญาติพี่น้องที่ได้ล่วงไปแล้วเนาะ หรือว่าเทวบุตรเทวดาเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาอยู่นี่ อย่าให้ได้มีกรรมเวรตกค้างซึ่งกันและกัน ยะถาวาริวหาปุระปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติลโสยถา อายุวัฏโกธนาวัฏโกสิริอเนกาอันตรายปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังสุขิงภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธีจยาสวาสีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจาวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุ